สิ่งที่เกิดขึ้นได้ยากอุบัติขึ้นในวันมหามงคลเมื่อคณะสงฆ์ทั่วสังฆมณฑลและพุทธศาสนิกชนทั่วโลกพร้อมใจมาประกอบพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ณวัดพระธรรมกายพิธีกรรมเริ่มขึ้นเวลา9.30นาฬิกา30นาทีเมื่อพระเดชพ,พระคุณพระเทพยานมหามุนีได้นำผู้มีบุญร่วมปฏิบัติธรรมโดยกลั่นกายวาจาใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ พร้อมเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ในวันนี้ด้วยการนึกน้อมเอาปัจจัยทยธรรมที่หามาด้วยความยากลำบากตรึกเป็นบุญละเอียดไว้ที่ศูนย์กลางกายน้อมถวายเป็นพุทธบูชาภายหลังพิธีปฏิบัติธรรมเป็นพิธีมอบกองทุนหนุนแรงใจช่วยเหลือครูสี่จังหวัดภาคใต้ โดยพระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนีผู้ดำรกโครงการได้เมตตามอบกองทุนให้แก่คุณครูผู้เป็นตัวแทนเมื่อช่วงเวลามหาปีติในการสั่งสมมหาทานบารมีเวียนมาถึงผู้มีบุญได้น้อมถวายปัจจัยบูชาธรรมด้วยความปลื้มปีติล้นใจด้วยรู้ดีว่า ที่ตนหามาได้แม้ยากยิ่งแต่บุญกุศลที่ได้สั่งสมในครั้งนี้นั้นเกิดขึ้นได้ยากกว่าจากนั้นผู้มีบุญได้รวมตั้งจิตให้เป็นกุศลด้วยใจที่ชุ่มอยู่ในความปลื้มปีติในพิธีกล่าวคำถวายทองคำเพื่อหล่อรูปเหมือนพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมาร และพิธีถวายพัฒนาหารเป็นสังฆทานข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายข้าพเจ้าทั้งหลายขอสร้างมหาทานบางีขอสร้างมหาทานบางีด้วยถงคำอันบริสุทธิ์ด้วยคำน้ำอันบริสุทธิ์พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ฮิมมานีมายัางพันเต ป่าต,ตานิป่าตานิสัพพริวารานิสัพพริวารานิภิกขุสังฆัสสะภิกขุสังฆัสสะโอนาาะโอนชยามะโอโนชยามะข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายขอ พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ยามบ่ายพุทธบริษัท4ได้พร้อมเพรียงกันปฏิบัติธรรมก่อนร่วมสั่งสมมหากุศลในพิธีถวายมหาสังฆทานสอง0 0ื่กว่าวัดทั่วประเทศและพุทธบุตร286วัดสีจังหวัดภาคใต้ด้วยใจที่นิ่งนุ่มเบาสบายและชุ่มอยู่ในบุญกุศลที่นึกน้อมเป็นผังสำเร็จให้ชีวิต ในครั้งนี้นับเป็นวาระมงคลที่เวียนมาบรรจบอีกวาระเมื่อท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์และท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ได้เมตตามาเป็นประธานในพิธีเริ่มพิธีด้วยความเป็นสิริมงคลเมื่อคณะสงฆ์ทั่วสังฆมณฑลได้ร่วมเจริญพระพุทธมนต์และท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาราชมังคลาจารย์ได้เมตตา กล่าวสัมโมทนียะกะถาถึงเหตุอัศจรรย์ที่บังเกิดขึ้นในวันนี้วันที่พุทธบริษัทสได้ร่วมแสดงความกตัญญูบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์พระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารพร้อมชี้แนะให้พุทธศาสนิกชนตั้งอยู่ในเบญจศีลเบญจธรรมเพื่อขยายความดีนี้ไปสู่ชาวโลกสร้างโลกยุคนี้ ให้เป็นโลกแก้วแห่งความสงบร่มเย็นวันนี้วันที่22เมษายนซึ่งเป็นที่ประจักษ์แล้วว่าเป็นวันคุ้มครองโลกซึ่งองค์การหาประชาชาติได้ประกาศวันนี้มาเมื่อหลายปีแล้ว ใหวันที่22เมษายนนี้เป็นวันคุ้มครองโลกถ้าจะพูดถึงทางศาสนาที่จะคุ้มครองโลกพูดถึงศาสนาคุ้มครองโลกก็หมายความว่าให้เราท่านทั้งหลายคุ้มครองตัวเราเองตัวของเรา แต่ละบุคคลนั้นก็เชื่อว่าเป็นโรคอันหนึ่งเป็นโรคอันหนึ่งเรามาคุ้มครองตัวเราได้ความสงบความสศกความร่มเย็นก็ย่อมจะเกิดมีขึ้นทุกมุมโลกการจะคุ้มครองตัวของเรานั้น <c oughs> ท่านทั้งหลาย ไม่ต้องมากเอาเพียงเบญจศีลเบญจธรรมนี่ก็นับว่าจะพอคุ้มครองตัวได้คุ้มครองโลกได้ถ้าหากว่าประชาชนชาวโลกมีเบญจศีลเบญจธรรมด้วยกันทุกคนความสงบความสุขความร่มรื่นลมเย็น เกิดมีขึ้นแน่นอนและหรือท่านทั้งหลายจะปฏิบัติตัวให้ยอดยิ่งขึ้นไปกว่าที่ว่านี้จะเรียกตัวให้ยอดยิ่งไปกว่าที่ว่านี้ก็คือให้รักษาใจรักษาใจทำใจให้สงบ ให้ระงับให้หยุดให้นิ่งให้อยู่ในอารมณ์อันเดียวและอันนั้นแหละจะเป็นเหตุก่อให้เกิดความสงบความสุขความร่มเย็นแก่ชาวโลกได้แน่นอนนับเป็นความเมตตาอย่างเหลือลน้นที่ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์และท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาวีรวงศ์ พร้อมด้วยพระเถรานุเถระพระสังฆาธิการคณะสงฆ์ทั่วสังฆมนทนได้เดินทางมาเป็นเนื้อนาบุญในพิธีถวายมหาสังฆทานเพราะไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะได้สั่งสมบุญกุศลครั้งยิ่งใหญ่ด้วยการถวายปัจจัยทยธรรม20,000กว่าวัดและพุทธบุตร286วัด4จังหวัดภาคใต้ในคราวเดียวกันบันดนี้ ถึงเวลาอันเป็นสมมงคลขออันเชิญภูม,มะเทวาผู้สิงสถิตณนะเดินดินโพดหินแลพื้นดินรุกขเทวาณปรึกษาใดอากาศเทวันอันสถิตณพิมานในนภาอากาศขออันเชิญปวงเทพยดาทุกชั้นฟ้าสวงสวรรค์พลันมาประชุมพร้อมเพรียงกัน เพื่อร่วมอนุโมทนาบุญในมหากุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายจะได้น้อมถวายจตุปัจจัยทยธรรมแด่พระคุณเจ้าผู้เป็นเนื้อนาบุญอันเลิศในการบัดนี้ภาพที่พุทธบริษัทสี่มาประชุมพร้อมเรียงกันเช่นนี้สร้างมหาปีติที่งดงามน่าเลื่อมใสมหาสังฆานที่พร้อมใจถวาย ได้สร้างปีติสุขล้นใจให้บังเกิดช่วงเวลาในวันคุ้งพรองโลกสร้างอานิสงค์อันมหาศาลและยังก่อให้เกิดภาพลักษณ์อันสูงค่าต่อพระพุทธศาสนาแสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนาในยุคปัจจุบันเพราะหากพุทธบริษัทสีมีใจเป็นหนึ่งเดียวกันเหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียวเช่นนี้พระพุทธศาสนา ย่อมเจริญรุ่งเรืองและคุ้มครองโลกให้สงบสุขได้อย่างสถาผลอากงานบุรพิธีในวันนี้มีข้อบกพร่องผิดพลาดประการใดข้าขผมกราบขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับความเมตตา อีกทั้งคำแนะนำจากประเดบพระคุณเพื่อการปรับปรงแก้ไขในครั้งต่อไปขอกราบทแทบเท้าขอบพระคุณพระเดบคุณทุกรุปมาณโอกาสนี้กราบขอบพระคุณครับกร,ระผมรู้สึกปราปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาอยู่ท่ามกลางเหล่าพระมหาเทรานุเถระตลอดจนสาธุชนผู้รักและศรัทธานในพระพุทธศาสนาและกำลังจะร่วมกันฟื้นฟู และจะลงพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปโยมรู้สึกปลื้มปิติใจโยมรู้สึกปลื้มปิติใจใครจะทําบุญใหญ่ยอย่างนี้อีกใครจะทําบุญใหญ่ยอย่างนี้อีกจึงขอกราบราธนาจึงขอกราบราธนานิมนต์พระคุณเจ้าผู้เจริญนิมนต์พระคุณเจ้าผู้เจริญได้โปรดเมตตาได้โปรดเมตตามาเป็นเนื้อนาบุญอีกครั้ง มาเป็นเนื้อหา,หาบุญอีกครั้งในวันคุ้มครองโลกปีหน้าในวันคุ้มครองโลกปีหน้านสาพงพา กว่าจะมีวันนี้ได้ไม่ใช่เรื่องง่ายการได้เกิดมาประสบพบเจอและรับรู้ถึงบารมีธรรมของพระเดชพระคุณหลวงปู่ถือเป็นบุญยราภอันประเสริฐของสิทธิอนุสิทธ์และมวลมนุษย์เพราะการบังเกิดของพระผู้ปราบมานั้นยากยิ่งกว่าสิ่งใดทั้งสิ้นในวันอันเป็นมิ่งมงคลลูกศิษย์หลานศิษย์จากทั่วโลกจึงพร้อมใจ แสดงความกตัญญูบูชาธรรมในพิธีหล่อรูปเหมือนของท่านด้วยทองคําพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์เริ่มขึ้นในยามเย็นเมื่อพระเดชพระคุณพระเทพยานมหาหมุนีนำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรยัยและนำนั่งสมาธิกลั่นใจให้เบาสบายด้วยจิตที่เลื่อมใสบูชาในพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร วันนี้เรากำลังจะมาหลอพระผู้ปราบมาซึ่งเป็นบุคคลอันเลิศบุคคลอันประเสริฐบุคคลที่ควรเกิดการบูชาบุคคลที่หาได้ยากอย่างยิ่งบุคคลที่พยามามการนักกันหนาทีเดียวและกลัวเป็นดีสุดบุญนี้จึงไม่ใช่ปเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ สำหรับลูกๆทุกคนที่ได้ให้โอกาสตัวเองเนี่ยมาร่วมสร้างบุญใหญ่กันในครั้งนี้เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะเด็บร้อมใจกันประกอบพิธีเททองห่อรูปเหมือพิธีคุณหลวงปู่ทด้ทองคำเราทุกคนจะต้องรักษากายวาจาใจให้ใสให้สะอาด ให้บริสุทธิ์ที่สุดอย่าให้อะไรอะไรมาเป็นอุปสรรคของการทำใจให้หยุดให้นิ่งหรือทำให้ละบุญของเราเนี่ยพอกลบหล่นเลยแม้แต่เพียงเล็กน้อยละบุญที่จะได้จากในวันนี้เนี่ยจะไปตัดรอนวิบากกรรมวิบากมานให้หนักเป็นเบาเบาเป็นหายร้ายกลายเป็นดี จะปิดประตูอาบายเปิดประตูสวรรค์จะนำเราไปสู่ที่สุดแห่งธรรมโดยมีอุปกรณ์ในการสร้างบารมีที่ดีกว่าชาตินี้มากมายนักอีกทั้งกำลังบุญในวันนี้แต่หากว่าลูกทุกคนทุ่มเทชีวิตจิตใจเป็นเดิมพันในการเอาบุญใหญ่ในคราวนี้ แล้วก็ไม่ประมาทในการดาเนินชีวิตต่อไปจนกระทั่งหมดหอายุไขอะไรจะได้ไปพักกลางทางกันที่สวรรค์ั้นดุสิติ์ที่เราได้คุ้นเคยกับมรรดาสิต์บุรีวงบุญวิเศษเคศวนละมโพธิสัตว์ซึ่งเป็นโมคณะที่จะปราบมาประหารกิเลสให้สิ้นเชื่อไม่เหลือเศษถึงต้นเหตุแห่งทุกทั้งปวง พระเดชพระลุงปู่ท่านกำลังคมบุญในเราอยู่กำลังนำกายของเราเนี่ยควบเข้าไปสู่ภายในกลางองค์พระของท่านท่านกำลังควบแน่นเข้าไปเรื่อยๆกำลังซ้อนองค์พระเข้ามาในกลางกายของพวกเราเนี่ยทุกๆคน ซ้อนลงมาอย่างนาแน่นไม่มีช่องว่างเลยเพราะะฉนั้นลูกทุกคนจะต้องไม่พลาดโอกาสที่ดีนี้ด้ยการหยุดใจให้นิ่งๆนุๆ่มๆเบาๆสบายๆด้วยใจใสๆใ,ใจเย็นๆน,นะลูกนะ เมื่อถึงเวลาสว่างพระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนีได้น้อมนำมหาสุวรรณนิธิทองคำบริสุทธิ์ส่งมอบให้พระเดชพระคุณพระภาวนาวิริยาคุณเพื่อส่งต่อให้แก่พุทธบุตรไปยังแท่นหลอประติมากรรมดอกบัวท่ามกลางทุกดวงใจของพุทธบริษัทสที่ส่งใจมายังพานมหาสุวรรณนิธิ พร้อมตรึกะรึกนึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่ไว้ที่ศูนย์กลางขาย สิทุริมาถึงวันนี้อยากให้ท่าวันคืนมาใหม่ด้วยรูปทองคำวัดน้ำสดใสอําไพยเมื่อนมีชีวิตใหม่ให้ลูกลานกรับว่บูชาเมื่อนึกถึงช่วงเวลาในพิธีหล่อรูปเหมือนพระเด็จพระคุณหลวงปู่ด้วยทองคําครั้งใด ยิ่งย้ำให้รำล,ลึกถึงความงดงามตระการของแท่นหล่อประติมากรรมดอกบัวในท่ามกลางพุทธบริษัท4ที่มาพร้อมเรียงในลานธรรมมาหาธรรมกายเจดีภาพที่ปรากฏตรึงสายตาและตราตรึงใจผู้พบเห็นก็เกิดความเลื่อมใสศรัทธาที่ส่งเนื่องให้เกิดความปลื้มปีติล้นใจในทุกช่วงเวลาตลอดพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ เหล่าสิทธยานุสิทธ์ต่างนึกน้อมถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่ด้วยจิตที่เลื่อมใสนึกน้อมถึงเมตตาธรรมของท่านที่คน้นคว้าจนค้นพบการปฏิบัติเพื่อเข้าถึงพระธรรมกายตามแบบอย่างแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและได้เมตตานำเอาเรื่องราวที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับพระรัตนตรยัยมาแสดงแก่ชาวโลกให้แจ่มแจ้งจนกระทั่งมีผู้ปฏิบัติ ได้เข้าถึงพระธรรมกายกันมากมาย อัศจรรย์แห่งการสั่งสมมหากุศลได้ปรากฏขึ้นจริงในช่วงชีวิตของผู้มีบุญผู้ได้รับโอกาสอันสูงค่าผู้เป็นสัตว์ขีพยานแห่งการประกาศบาร,รมีธรรมของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารถึงความรู้แจ้งเห็นแจ้งด้วยธรรมกายการได้มาหลอพระผู้ปราบมารด้วยทองคำ จึงถือเป็นมหากุศลยิ่งใหญ่สุดประมาทเพราะท่านเป็นบุคคลอันเลิศอันประเสริฐบุคคลที่ควรบูชาบุคคลที่หาได้ยากยิ่งครั้งนี้จึงนับเป็นปรากฏการณ์ประวัติศาสตร์ที่บุคคลประวัติศาสตร์แห่งค่าธทําได้มาพร้อมเรียงกันเพื่อแสดงความกตัญญูบูชาธรรมแด่ครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย